ณ เกาะทมิฬอันโหยหวนด้วยเสียงกรีดร้องและกลิ่นสาบสางแห่งความตาย คือที่ที่จะได้พบเจอโลงฝังศพแห่งกัปตันแจ็ค สแปโร่ ยกเว้นแต่ว่าแจ็คยังไม่ตาย เขาแค่ยืมอาศัยโลงศพหนีออกมาพร้อมสมบัติล้ำค่าที่สุดแห่งท้องสมุทร ภาพวาดของกุญแจดอกหนึ่ง ในคืนนั้นเองท่ามกลางเสียงเฮกล่อมของวารี ที่แจ็คได้รับการมาเยือนจากเพื่อนเก่า บูทสแตรปบิลพ่อของวิลผู้ที่โดนเฮกเตอร์จับถ่วงทะเล ทว่าในตอนที่บิลจมน้ำครานั้น เขายังมีคำสาปอมตะติดตัว ทำให้บิลยอมต่อรองกับปีศาจแห่งท้องทะเล เดวี่โจนส์ช่วยเขาให้หลุดพ้นโดยแลกกับการรับใช้บนเรือ Flying Dutchman เป็นเวลา 100 ปี ซึ่งเมื่อพูดถึงการเป็นหนี้ แจ็คเองก็เคยต่อรองกับเดวี่โจนส์เช่นกัน 13 ปีที่แล้วที่เขาขอเป็นกัปตันเรือ Black Pearl ซึ่งมันคือสาเหตุที่บิลมาเยี่ยมเยือนเพื่อนเก่าในคืนนี้ เพื่อบอกแจ็คว่ามันครบกำหนดเวลาชำระหนี้แล้ว โจนส์เก็บหนี้ของเขาครบเสมอ ไม่ว่าลูกหนี้จะพยายามหนีไปที่ใด แต่จุดแต้มดำบนฝ่ามือจะคือตัวบ่งชี้ ให้อสุรกายของเขาไล่ตามล่าอย่างไม่ลดละ และลากวิญญาณของคนคนนั้นลงสู่ขุมนรก สงครามปีศาจโจรสลัดสยองโลก เป็นเวลาเกือบปีนับจากที่วิลและเอลิซาเบธช่วยแจ็คหลบหนีจากตะแลงแกง และในวันนี้ผลกรรมนั้นตามทั้งสองมาทันในที่สุด เมื่อลอร์ดคัตเลอร์ เบเกตคณะกรรมการบริหารจากบริษัทยักษ์ใหญ่ East India Trading Company เข้ามาล่มงานวิวาห์ด้วยหมายจับจากทางการ ข้อหาช่วยเหลือและสนับสนุนโจรสลัด โดยโทษทัณฑ์คือแขวนคอให้ตายตกตามกันไป เบเกตอาจเป็นคนโลภมากทะเยอทะยาน แต่ไม่ใช่คนไร้เหตุผล เขาจับเอลิซาเบธขังคุกเพื่อให้วิลยอมก้มหัวทำตามที่สั่งไปหาแจ็คเพื่อยื่นข้อเสนอแลกตราพระราชสารอภัยโทษกับเข็มทิศพังๆของเขา และวิลไม่มีทางเลือก วิลออกเดินทางตามหาตัวแจ็คเริ่มต้นที่ทอร์ทูกาและจบลงที่เกาะร้างนอกแผนที่เกาะที่แจ็คผู้กลัวเดวี่โจนส์และอสุรกายใต้ทะเลจนเอาแบล็คเพิร์ลขึ้นมาเกยหาด โดยไม่รู้เลยว่าบนผืนดินที่เขามาลี้ภัยก็มีอันตรายรออยู่เช่นกันและมันชื่อว่าฟิลิกอสโตส วิลที่ฟื้นขึ้นมาได้รู้จากกิฟส์ว่าพวกเขาตกที่นั่งลำบากเสียแล้ว ฟิลิกอสโตสคือชาวเผ่ากินคน พวกนั้นคิดว่าแจ็คคือเทพในร่างมนุษย์และจะต้องถูกปลดปล่อยออกมาด้วยการจับทำบาร์บีคิวโจรสลัดร่วมกันกับลูกเรือทุกคนนอกจากว่าพวกเขาจะหาทางหนีไปให้ได้ ในขณะเดียวกันอดีตลูกน้องสองคนของเฮกเตอร์ที่มาเจอแบล็คเพิร์ลโดยบังเอิญกะจะยึดเรือมาเป็นของตนแต่กลายเป็นว่าช่วยเตรียมเรือให้จนเสร็จสรรพพาทุกคนรอดไม้เสียบมาได้อย่างหวุดหวิด วิลมาเพื่อเข็มทิศและแจ็คยินดีที่จะมอบมันให้ด้วยเงื่อนไขที่ว่าวิลจะต้องเอากุญแจปริศนาในรูปภาพมาแลก และเพื่อจะทำความเข้าใจเรื่องทั้งหมดให้กระจ่างทั้งคณะจึงเดินทางเข้าไปในป่าลึกเพื่อตามหาแม่มดหญิง เทียดาวมา ซึ่งด้วยค่าเหนื่อยที่แจ็คจ่ายให้เป็นลิงผีดิบของเฮกเตอร์ เทียจึงยินดีช่วยด้วยการเฉลยให้ฟังว่ากุญแจดอกนั้นเป็นของเดวี่โจนส์ เดวี่โจนส์ภูตผีแห่งท้องทะเลหากแต่น้อยคนที่จะรู้ว่าแท้จริงแล้วโจนส์เองเคยมีความรักและเจ็บช้ำจนปางตายจากอิสตรี โจนส์ที่โกรธแค้นควักหัวใจตนเองใส่หีบ แล้วปิดล็อกกุญแจเอาไว้กุญแจในภาพวาดที่แจ็คต้องการมันเก็บซ่อนอยู่กับตัวโจนส์บนเรือ Flying Dutchman เทียเห็นจุดแต้มดำบนมือแจ็คจึงได้ให้โถใส่ดินกับเขาไว้ป้องกันภัยจากทะเล ก่อนจะส่งทั้งคณะมายังกลางพายุไล่ล่าเรือผีสิงในตำนาน มันคือครั้งแรกที่วิลได้เห็นเดวี่โจนส์ตัวเป็นๆต่อรองกับกะลาสีที่ใกล้ชะตาขาด ใครกล้าแข็งขืนจะได้ถึงฆาตอย่างไม่รู้ตัว ทว่าวิลไม่ใช่กะลาสีเรืออับปางที่ใกล้ตาย เขาบอกโจนส์ถึงสิ่งที่แจ็คสั่งเอาไว้ว่าเขามาเพื่อต่อรองหนี้แทนแจ็ค และนั่นทำให้โจนส์รู้ทันทีว่าเจ้าโจรสลัดเหลี่ยมจัดสเปโร่อยู่ไม่ไกลไม่ไกล แจ็คต้องงัดเอาอาวุธเด็ดออกมาใช้ วาทศิลป์ที่เกลี้ยกล่อมโจนส์จนแทบหลงคารมรับวิลไว้ใช้หนี้แทนตัวเขาเอง หากแต่โจนส์ไม่ยอมง่ายๆ เขาให้เวลา3 วัน หากแจ็คอยากรอดต้องเอาวิญญาณ100 ดวงมาแลกอิสรภาพของตน เวเธอร์บี้ช่วยลูกสาวแหกคุกออกมา ทว่าเมอร์เซอร์มือขวาของเบกเกตรู้ทันและมาดักรออยู่ที่ท่าเรือ ยกเว้นแต่ว่าเอลิซาเบธจะชิงลงจากรถม้าไปก่อนแล้ว ในห้องทำงานของเบกเกตเอลิซาเบธบังคับเจ้าตัวลงลายเซ็นในตราพระราชสารอภัยโทษเพราะเธอจะไม่ปล่อยให้วิลต้องลำบากอยู่คนเดียว หญิงสาวปลอมตัวขึ้นเรือสินค้าใช้ประโยชน์จากการหลงงมงายของชาวเรือเกี่ยวกับผู้หญิงโดยเอาเสื้อผ้าสตรีของตนมาหลอกเป็นผีเพื่อพาตัวเองมายังจุดหมายปลายทางที่ต้องการ มันคือที่เดียวกันกับที่แจ็คมารับสมัครลูกเรือเพื่อหลอกเอาดวงวิญญาณไปเซ่นสังเวยให้โจนส์ โดยไม่รู้เลยว่าหนึ่งในคนที่มาขอสมัครด้วยจะเป็นอดีตผู้การเจมส์ นอริงตัน นับจากวันที่แจ็คหลบหนีไปได้เจมส์ไล่ล่าเขาอยู่หลายต่อหลายเดือนซึ่งมันจบลงที่ความล้มเหลวเจมส์ตกอับเป็นไอ้ขี้เมาไม่กล้ากลับไปสู้หน้าใครจนกระทั่งวันนี้ที่โอกาสชำระแค้นกู้ชื่อมาลอยชายอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว เอลิซาเบธมาถามหาวิลจากแจ็คและได้รู้ว่าคนรักของเธอต้องตกไปอยู่ในกำมือของเดวี่โจนส์ แน่นอนว่าแจ็คลืมที่จะเล่าให้ฟังว่าใครเป็นคนส่งวิลไปตั้งแต่แรก เขากล่อมเอลิซาเบธจนสำเร็จว่าเธอจะช่วยวิลได้ด้วยการหาหีบใส่หัวใจของโจนส์ ซึ่งเข็มทิศพิเศษของเขาที่ชี้ไปยังสิ่งที่คนถือต้องการมากที่สุดจะช่วยเธอหามันเอง หากแต่เมื่อพูดถึงหีบ เอลิซาเบธที่แสดงสารอภัยโทษให้แจ็คดู บอกว่าในคืนนั้นเบเกตพูดว่าเขาต้องการเข็มทิศเพราะมันคือเครื่องนำทางไปสู่หีบของเดวี่โจนส์ สิ่งสุดท้ายที่บูทสแตรปบิลคาดคิดว่าจะได้เจอบนเรือ Flying Dutchman คือเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาเอง มันทำให้เขาตะลึงจนเผลอปล่อยเชือก และโจนส์ก็ไม่รอช้าที่จะสั่งให้บิดาลงทัณฑ์ลูกชาย บิลจำใจต้องทำไม่อย่างนั้นผู้คุมเรือจะลงแส้จนเนื้อหลุดเป็นชิ้นๆ มันคือครั้งแรกที่วิลได้พบหน้าพ่อของตนและได้รู้ว่าบนเรือลำนี้ไม่เคยมีใครหลุดพ้นห้วงเวลาอันยาวนานทำให้พวกเขาลืมเลือนตัวตนจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรือไปในที่สุดหากแต่นั่นได้ให้ข้อมูลที่สำคัญแก่วิลว่ากุญแจที่เขาตามหาถูกเก็บติดตัวโจนส์ไว้ตลอดเวลา ด้วยเกมทอยเต๋าที่ลูกเรือท้าพนันกันด้วยจำนวนปีที่ต้องทำงานวิลคิดแผนการขึ้นมาได้เขาขอท้าหัวหน้าใหญ่ เดิมพันดวงวิญญาณของตนกับกุญแจของโจนส์ แม้บิลจะมาลงพนันอีกคนเพื่อเพิ่มโอกาสให้ลูกชาย แต่ท้ายที่สุดแล้วโจนส์เป็นฝ่ายชนะ หากแต่วิลก็ไม่ได้หวังชัยชนะแต่แรกอยู่แล้วสิ่งเดียวที่เขาต้องการคือที่อยู่ของกุญแจนั้นต่างหาก ก่อนจะหนีออกจากเรือเบลได้มอบมีดสั้นของตนให้วิลเก็บเอาไว้เป็นของขวัญต่างหน้าแก่ลูกชายที่เขาไม่มีหวังจะได้พบอีก แต่วิลเปลี่ยนใจแล้วจากที่เพียงแค่ต้องช่วยเอลิซาเบธวิลสาบานด้วยมีดของพ่อว่าเขาจะใช้มันแทงทะลุหัวใจของโจนส์ปลดปล่อยพ่อจากเรือลำนี้ก่อนที่บิลจะสูญเสียความเป็นตัวเองไปตลอดกาล เดวี่ โจนส์ตามจนเจอตัววิลที่หนีมาขึ้นเรือสินค้า เขาบังคับจับคอบิลให้มองดูลูกชายสายเลือดตนเองโดนลงทัณฑ์จากอสุรกายใต้ทะเล เดอะคราเคน และด้วยเพราะหีบที่ตกเป็นเป้า โจนส์มุ่งหน้าสู่เกาะที่เขาฝังหีบเอาไว้ โดยหารู้ไม่ว่ามีผู้โดยสารที่ไม่ได้รับเชิญแอบตามไปด้วย ใจหนึ่งของเอลิซาเบธรู้ดีว่าแจ็คคือโจรสลัดผู้ไร้สัจจะ แต่อะไรบางอย่างในใจเธออยากจะเชื่อว่าเขาเป็นคนดี เอลิซาเบธใช้ประโยชน์จากความเสน่หา เป่าหูแจ็คกระตุ้นสำนึกของความดีที่อยู่ภายในจิตใจของเขา ซึ่งนั่นคือตอนที่แบล็คเพิร์ลเดินทางมาถึงเกาะอิสลาครูเซ่ที่ซ่อนหีบใส่หัวใจของเดวี่โจนส์ หีบสมบัติคนตายเผยตัวเองต่อโลกแห่งคนเป็น ในนั้นเต็มไปด้วยจดหมายรักที่เจ็บช้ำกับกล่องใบเล็กๆที่มีเสียงหัวใจลอดออกมา กล่องที่ต้องใช้กุญแจที่วิลถือมาไขเปิดออก วิลจะฆ่าโจนส์เพื่อช่วยพ่อ แต่แจ็คไม่ยอมเขาต้องการหัวใจนั้นเพื่อบังคับให้โจนส์ยกหนี้ให้ หากแต่ว่าเจมส์เองก็วางแผนไว้เช่นกัน คือเอาหัวใจของโจนส์กลับไปให้เบกเกตได้รับอภัยโทษกู้ชื่อเสียงกลับคืนมา แจ็คจนมุมหากแต่เขาเป่าหูเจมส์ได้สำเร็จว่าวิลต่างหากคือศัตรูตัวจริงที่แย่งทั้งอนาคตและคนรักไปจากเขา เอลิซาเบธไล่ตามกล่องใส่หัวใจที่โดนขโมยไปแต่เธอลืมว่าดาบของตนอยู่ที่วิล ซึ่งทุกอย่างกำลังจะเลวร้ายลงจนถึงขีดสุดเมื่อลูกเรือ Flying Dutchman มาถึงแล้ว แจ็คขโมยหัวใจของโจนส์กลับมาที่เรือแล้วยัดมันใส่โถดิน ในขณะที่เจมส์มาเพื่อเอาสารอภัยโทษ และได้เห็นอะไรแปลกๆ ทุกคนจนมุมหากแต่เจมส์คว้ากล่องแล้วออกวิ่งเอาตัวเองเป็นเหยื่อล่อลูกเรือดัชแมนให้คนที่เหลือหนีไปได้ โจนส์ไล่ตามมาทันในที่สุด แจ็คย่ามใจด้วยรู้ว่าตนมีข้อต่อรองที่เหนือกว่าซึ่งโจนส์ก็พร้อมเจรจาด้วยลูกปืนใหญ่ หากแต่ Black Pearl แล่นเร็วกว่า Flying Dutchman จึงหนีพ้นไปได้ซึ่งก็ไม่เป็นไรเพราะโจนส์ไม่คิดจะไล่ตามให้เหนื่อยเปล่าอยู่แล้ว ปืนใหญ่จัดการคราเคนไม่ได้ วิลจึงต้องคิดแผนใหม่ระเบิดปลาหมึกยักษ์ด้วยดินปืนและเหล้ารัม แจ็คทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มีชีวิตรอด หากแต่ในตอนนี้หัวใจของเขากลับได้แต่เฝ้าสงสัยว่าสิ่งที่เขาต้องการที่สุดคืออะไรกันแน่ คราเคนที่บาดเจ็บล่าถอยเปิดโอกาสให้แจ็คพาลูกเรือที่ยังเหลือรอดลงเรือบดหนี ทว่าเอลิซาเบธรู้ดีว่าคราเคนตามล่าตัวแจ็ค หญิงสาวจึงใช้จูบของตนพันธนาการแจ็คเอาไว้กับเรือแบล็คเพิร์ล เอลิซาเบธโกหกทุกคนว่าแจ็คจะอยู่ล่อคราเคนเพื่อให้พวกเขาหนีรอดไปได้ กัปตันแจ็ค สแปโร่เข้าเผชิญหน้ากับคราเคนเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายด้วยรอยยิ้ม เดวี่ โจนส์พึงพอใจในตอนจบจนกระทั่งที่เขาเปิดกล่องออกมาและพบว่ามันว่างเปล่า หัวใจของโจนส์ถูกเจมส์ นอริงตันหอบข้ามพ้นทะเลนำมามอบให้เบกเกตเพื่อให้ East India Trading Company มีอำนาจเหนือท้องทะเลทั้งมวล แม้เอลิซาเบธจะทำสิ่งที่ตนคิดว่าถูกแต่ความรู้สึกผิดบาปก็ยังเกาะกินใจไม่จางหาย ทว่าเทียดาวมาจุดประกายความหวังของทุกคนขึ้นมาใหม่ ด้วยกัปตันที่เชี่ยวชาญการเดินเรือที่สุดคนที่เทียพากลับมาจากความตายหากทุกคนยินยอมพร้อมใจเฮกเตอร์บาบอสซาจะพาพวกเขาไปช่วยแจ็คได้ที่สุดขอบโลก